สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา อยู่กับดิฉันชุติมาอุดมพงศ์สุขค่ะ เรามาเริ่มกันที่สำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช จัดเวทีเสวนา NRCT Talk ภายใต้แนวคิด หกสิบสาม ปีวช มุ่งสู่สังคมอุดมปัญญา พัฒนาไทย ด้วยวิจัยและนวัตกรรม สำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม จัดเสวนา NRCT Talk เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาวช ครบรอบ หกสิบสาม ปี ภายใต้แนวคิด หกสิบสาม ปีวช มุ่งสู่สังคมอุดมปัญญา พัฒนาไทย ด้วยวิจัยและนวัตกรรม เพื่อนำเสนอผลงานวิจัย และนวัตกรรมที่มีความโดดเด่นของนักวิจัยไทยโดยมีนายอเนกบำรุงกิจ รองผู้อำนวยการ สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ เป็นประธานเปิดการเสวนา โดยผลงานที่นำมาเสนอในเวทีเสวนา เป็นผลงานที่ได้รับการสนับสนุนทุนวิจัยและนวัตกรรมจากวช จำนวน สาม ผลงานประกอบด้วย หนึ่ง บี พลัส อาหารเสริมทดแทนเกสรดอกไม้ สำหรับเลี้ยงผึ้งพันธุ์ไบโอฟีรา จุลินทรีย์ผสมเอนไซม์ชีวภาพเป็นผลงานของดอกเตอร์บาจรีฉัตรทองและคณะ แห่งมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริม ทดแทนที่มีโภชนาการที่สำคัญ ที่มีความจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของผึ้ง รวมถึงการให้ผลผลิต เกษตรกรสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ และที่สำคัญราคาไม่แพง สอง เครื่องอบแห้งระบบปั๊มความร้อนและผลิตภัณฑ์จิ้งหรีดอบแห้งโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์นนทนันท์พลพันธ์และคณะ แห่งมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด เป็นการคิดค้นวิธีการอบแห้งจิ้งหรีด เพื่อช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงาน และค่าขนส่งให้กับเกษตรกร ซึ่งแต่เดิมใช้วิธีการแช่แข็ง ทำให้จิ้งหรีดมีน้ำหนักมาก ส่งผลให้สิ้นเปลืองพลังงานไฟฟ้า และมีค่าขนส่งที่มีราคาแพง สาม ตุ๊กตายาดมไทยทรงดำบ้านดอน โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ รุจิราภา งามสระคูและคณะ แห่งมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร โดยการสร้างผลิตภัณฑ์ยาดมมะแคน ภายใต้รูปลักษณ์ของตุ๊กตาดินประดิษฐ์ ที่แต่งกายด้วยชุดไทยทรงดำ เพื่อนำเอาเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรม ด้านการแต่งกายของชาวไทยทรงดำ ตำบลบ้านดอน อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี มาเป็นเอกลักษณ์และจุดเด่นให้กับผลิตภัณฑ์ของชุมชน สำหรับผู้ที่สนใจสามารถเข้าเยี่ยมชมงานได้โดยในวันนี้จะมีการเสวนาในหัวข้อได้แก่ ผลิตภัณฑ์สิ่งทอแปรรูปจากผ้าพื้นเมือง ด้วยเทคนิคการม้วนเส้นยืน และการย้อมสีจากธรรมชาติ และนวัตกรรมเพื่อแก้ไขปัญหาด้านการฆ่าตัวตาย ในช่วงระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ของประเทศไทย ผู้ที่สนใจสามารถเข้ารับฟังการบรรยายเวทีเสวนา NRCT พร้อมทั้งชมนิทรรศการ ชิม ช็อป เพลิน เดินตลาดงานวิจัย ณ สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ ถนนพหลโยธิน กรุงเทพมหานคร